สวัสดีครับผมนิการนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกมสแต็ก ต่อเหมือนเดิมนะอ่านผิดก็ต้องขอโทษนะครับ วันนี้ เราจะมาแบบ ง่ายๆ เอ้ย เอ้ย แค่เริ่มมามันก็ผิดมันก็ดูไม่ดีอ้าย พี่เดียว มันก็ดูไม่ดีพอนะ อืม ง่ายง่ายๆครับเงีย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 บ เอ้ยโซฟีแบบกระชับมา ใครจะเล่นได้วะเมื่อกี้ มามา มาต่ออ้ายตกแล้ว เอ้ย เอ้ยอืออือ อืออือดูเอ้ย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 ตกแล้วทำไมต้องตกเอ้ยเอ้ย เป๊ะเป๊ะหน่อยสิเป๊ะเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาโอ้โหโซฟีแบบกระชับ โอ้ย เมื่อคืนยังเล่นได้ต้องห้าสิบหกอยู่เลยทำไมตื่นเช้ามา เออ มันมันไม่เช้านี่หว่า ผมไม่ได้นอนนะตอน เมื่อคืน มัวแต่เล่นอุ้ยเด้อ โอ้ยตก มัวแต่เล่นเกมนะเล่นเกมจนถึงเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าพอถึงเจ็ดโมงครึ่งปุ๊บก็หลับ หลับถึงตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเอ้ยไม่ใช่ เออห้าโมงถูกอะ โอ้ย ก็เกิดเราเป๊ะไปมากๆนะครับเฮ้ย ตกอีกแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้ยคราวนี้มาขาจ้วงเลย ดู ดู ไปเป๊ะหน่อย เป๊ะหน่อยเป๊ะหน่อยสิเป๊ะหน่อยเป๊ะหน่อยสิสมองสมองสั่งการดีๆหน่อยสมองสมอง โอ้ย โซฟีแบบกระชับอ่ะ อู้ อีกสักสองครั้งอะ อืมอือ อืออือ อืออือ อือ อือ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  อือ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  เออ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  พอ อีกสักครั้งหนึ่งอะ พออะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คนที่รักก็อย่าลืมกด subscribe แล้ววันหน้าแล้ววันหน้าผมจะเล่นเกมหรือ cast เกมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแต่ขอเป็นแค่ในที่มีในโทรศัพท์ของโหลดจาก Play Store นะเพราะว่า คอมผมมันเก่าอะ มัน cast เกมไม่ได้นะเพราะคอมมันเก่าอีกอย่างผมไม่มีไมค์นะ คอมเก่าของผมเนี่ยมันโหลดเกมไม่ได้อ่ะก็อย่างที่บอก นะครับอันนี้ก็ต้องขอลานะครับไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ว่าชอบหรือไม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ